พี่น้องศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่าน ขอความรักความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงมีแด่ท่านพี่น้องที่เคารพ และขอส่งความปรารถนาดีแก่ทุกท่านในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พี่น้องที่รักและเคารพ ปีเดือนอันหยาบกร้าน ได้เคลื่อนผ่านชีวิตเราไปอีกรอบหนึ่งอย่างรวดเร็ว และปีใหม่ก็ย่างกรายเข้ามา มันคงจะดี ถ้าอะไรต่อมิอะไรมันพลอยใหม่ไปกับปีด้วย แต่ในความเป็นจริงหาใช่เฉกเช่นนั้นไม่ ปีใหม่แล้ว มิใช่อะไรจะใหม่ตามไปด้วย อย่างน้อยที่สุดก็ชีวิตของเราเนี่ยแหละ มันเก่ามันชำรุดลงไปอีกรอบหนึ่ง นั่นก็แปลว่าเวลาชีวิตของเราท่านทั้งหลายเหลือน้อยเข้าไปทุกขณะ ดังนั้นอย่าได้สารวนนักเลยกับปีใหม่นะ ควรจะตั้งคำถามดีกว่า ว่าเวลาชีวิตที่เหลือเนี่ยเราจะทำให้มันใหม่และมีคุณค่า ต่อตัวเราเฉกเช่นไร ปราชญ์แห่งอุมมะห์ได้กล่าวเอาไว้ ศอลาฮุอัมริลอับดิกุลลิฮิเมากูฟุนอะลัสศอลาห์ คุณค่าของชีวิตคนคนหนึ่ง โดยเฉพาะผู้ศรัทธานั้น มันขึ้นอยู่กับการละหมาดของเขาเพียงอย่างเดียวเลย การละหมาดคือตัว วัดและประเมินคุณค่าของคนคนหนึ่ง ถ้าเราอยากจะเห็นคนคนหนึ่งที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเขา และเขาก็มีความรักตอบไมตรีต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างซื่อตรงจริงใจ เราจงดูที่การละหมาดของเขา ท่านจะพบว่าบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงอำนวยให้เขาได้ปฏิบัติละหมาดตามพระบัญชาใช้ของพระองค์ บุคคลผู้นั้น ประตูแห่งความสุขจะเปิดต้อนรับเขา ทั้งความสุขในโลกนี้และความสุขที่รออยู่ในโลกหน้า พี่น้องที่รักและเคารพทุกอย่างในชีวิตเรา ขึ้นตรงต่อการละหมาดจริงๆกระทั่งเรื่องริสกีเรื่องปากท้องเรื่องปัจจัย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงกำกับกล่าวไว้ในกุรอานุลกะรีมวะมุรอะฮละกะบิศศอลาติวัศตบิรอะลัยฮา ลานัสอะลุกะริซกันนะฮนุนัรซุกุก เจ้าจงกำชับใช้ ครอบครัวของพวกท่าน ให้หยัดยืนในเรื่องการดำรงละหมาด ตามพระบัญชาใช้ของพระองค์ เราไม่ได้เรียกร้องให้เจ้าทั้งหลาย หยิบยื่นปัจจัยใดให้แก่เรา หากแต่เราต่างหาก ที่เป็นผู้หยิบยื่นปัจจัยต่างๆให้แก่เจ้า ดังนั้นเราจะพบว่าบุคคลที่เอาใจใส่ต่อเรื่องละหมาดนั้น เขาจะไม่มีทางขัดสนในเรื่องปากท้องอย่างแน่นอน เช่นเดียวกันเรื่องของพฤติกรรม เราจะพบว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงย้ำ ว่าการกระทำของเราเนี่ยมันจะออกขวาหรือซ้ายมีการละหมาดเป็นตัวชี้วัดเป็นตัวกำกับ วะอะกิมิสศอลาฮ์อินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร จงดำรงละหมาด ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติใช้ ละหมาดด้วยจิตใจซื่อตรงบริสุทธิ์ ละหมาดเสมือนกับว่านี่เป็นคราวสุดท้าย ที่เราจะได้ทำความดีต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟารดูต่อไปเราจะมีลมหายใจได้กระทำหรือไม่ไม่มีใครกล้าประกัน การละหมาดนี้มันจะยับยั้ง ไม่ให้เราเยี่ยงกลายเข้าไป ใกล้ความชั่วใกล้อบายมุขต่างๆพี่น้องที่รักและเคารพ หากเราปฏิบัติอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้แล้ว ไม่แน่หรอก เพียงสุญูดเดียวเท่านั้นเอง ที่เราสุญูดก้มกราบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยสำนึกในฐานะความต่ำต้อยของเรา และด้วยรู้ ในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ สุญูดนั้นอาจเปลี่ยนชีวิตของเราไปจากเดิม จากหน้ามือเป็นหลังมือ จากทางมืดไปสู่ทางสว่าง จากความอัตคัดขัดสน ในชีวิตไปสู่ ความสุขความปลอดโปร่งแห่งจิตใจที่แท้จริง นบีของเรานี่เป็นต้นแบบพี่น้องที่รักและเคารพ ท่านหญิงอาอิชาเล่าให้ฟัง ว่าบทสนทนาระหว่างเรากับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังดำเนินไปอย่างออกรถ แต่ทันทีที่เสียงอาซานดังขึ้น ฟะกะอันนะฮูลายะริฟุนาวะลานะริฟุฮู กลับกลายเป็นว่ารอซูลนั้นลุกขึ้นเสมือนไม่เคยรู้จักกับเรามาก่อน เสมือนว่าเป็นคนอื่นซึ่งกันและกัน ลุกขึ้นตามเสียงเรียกร้องจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รอซูลเคยบอกกับเรา ผ่านการเล่าต่อจากบรรดาสหาบะห์ว่าจุอิลัตอุรเราะตุอัยนีฟิศศอลาห์ ความสุขความดื่มด่ำฉ่ำชื่นในจิตใจของฉัน มันค้นพบได้ด้วยการละหมาด เพราะละหมาดคือการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นการเพิ่มความรักเป็นการส่งมอบหัวใจของเราให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซ่อมแซมบำรุง เราใช้ชีวิตในแต่ละวันเราเจออะไรมากมายร้อยพัน สุ่มเสี่ยงต่อการชำรุด สุ่มเสี่ยงต่อการ บกพร่อง เสี่ยงต่อการเกิดแผล ดังนั้นจิตใจของเราเนี่ย จึงจำเป็นเหลือเกิน ที่จะต้องทูลถวายแด่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในละหมาดของเราพี่น้องที่รักและเคารพมันคือสิ่งสำคัญสูงค่าที่สุดในชีวิตรองจากชะฮาดะห์ รองจากการปฏิญาณตน ว่าเราเป็นบ่าวขององค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว มันคือเสาหลักของศาสนา หากปราศจากเสาแล้ว เรือนหรืออาคารมันก็คงจะพังพาบลงมา อย่างไม่หลงเหลือชิ้นดีเลยทีเดียว รักษาเสาของศาสนาเราไว้ให้ดีพี่น้อง ศาสนาคือสิ่งเดียวที่เราจะนำกลับไป ทูลไปอวดองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแนวหน้าของศาสนาที่จะออกตัว เป็นปากเสียงแทนเรานั่นก็คือการละหมาดของเรานั่นเอง แต่มันมีเรื่องน่าเสียใจ มนุษย์เรามักจะเป็นอย่างนี้เวลาที่เราบอกเราเตือนกัน เราก็สดับรับฟัง แต่เมื่อครั้งปฏิบัติจริงๆเรากลับเผลอไผล ทั้งที่เขาประเมินเขาวัดกันที่การกระทำดังนั้นเราเห็นชัยฏอนเนี่ย มันจะดักซุ่ม จู่โจม ศัตรูของมันนั่นก็คือบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เสียงอาซานดังขึ้น การก่อกวนจิตใจ การรบเร้าให้เรากระทำหรือเบนความสนใจไปสู่เรื่องอื่น เพราะชัยฏอนมันรู้ ว่าถ้าบ่าวคนหนึ่ง ดำรงการละหมาดอย่างแน่วแน่อย่างถูกต้อง ชีวิตของเขาจะไปได้อย่างโลดแล่นและมันเป็นการยากที่ชัยฏอนจะเล่นงานเขา ดังนั้นมันสกัดที่จุดตายของเรา มาเล่นงานที่เรื่องละหมาดเรื่องเดียวเรื่องอื่นก็พลอยเป๋ไปด้วยพี่น้องที่รักและเคารพ หันมาใส่ใจ ให้การละหมาดของเรานับตั้งแต่ปีใหม่นี้เป็นต้นไป มันมาเปลี่ยนชีวิตเรา มันมากระชับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่แน่หรอก สุญูดเพียงสุญูดเดียว เงยจากสุญูดขึ้นมาเราจะกลายเป็นคนใหม่ ใสสะอาดเหมือนวันที่มารดาได้คลอดเราออกมาจากครรภ์ นี่เป็นการรับรองจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพียงกุญแจสู่การละหมาดเราก็ได้เห็นแล้วนบีบอกกับเราว่าขณะที่ล้างหน้า ขณะที่ล้างสองแขน ขณะที่เราเช็ดศีรษะและล้างเท้า ความผิดที่เราเคยพลั้งเผลอกระทำ มันหลุดร่วงไปพร้อมกับน้ำหยดสุดท้ายที่กลิ้งไหลอยู่บนอวัยวะของเรา การละหมาดนี้ไม่ใช่ภาระนะพี่น้อง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดใช้เราในแต่ละคืนกับวันเนี่ย5 เวลา เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้พบพานกับความสุขอย่างแท้จริง เพื่อเราจะได้รับความเมตตาจากพระองค์ พระองค์ไม่ได้มีความจำเป็นเลยที่จะมาเรียกร้องอิบาดะห์จากเรา พระองค์ทรงเป็นเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างไม่พึ่งพาไม่อาศัยสิ่งใด แต่นี่พระองค์ทรงเปิดพื้นที่ ให้เราเข้าเฝ้าพระองค์คืนกับวันหนึ่งนี้5 เวลา ดุนยานี่เราจะเข้าพบคนใหญ่คนโตนี่โอ้โห มันต้องประสานต้องติดต่อล่วงหน้าเป็นเดือนเดือน จะได้รับโอกาสนั้นหรือเปล่าก็ยังต้องเสี่ยงต้องลุ้นกัน แต่นี่เราเข้าพบองค์พระผู้อภิบาล ผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลกพี่น้อง เราไม่ต้องมีตัวเชื่อมไม่ต้องมีตัวประสาน พระองค์ทรงเมตตาเปิดพื้นที่ให้กับเราทุกท่าน โอกาสเรามีเท่ากัน ฉกฉวยโอกาสนั้นเถอะพี่น้อง อัสศลาตุนูร การละหมาดคือรัศมี คือแสงสว่าง แสงสว่างทั้งชีวิตในดุนยาของเรา และเป็นแสงสว่างที่จำเป็นเหลือเกินเมื่อเราลงสู่หลุมฝังศพ ที่นั่นมันมืดมนอนธการไร้แสง แสงที่จะ ขับไล่ความมืด มันจะมีสำหรับเราได้ก็ด้วยพระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันมีการละหมาดนี้เป็นกุญแจหลัก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติเพื่อจะส่งมอบความสุขให้แก่เรา ไม่ใช่เพื่อสร้างภาระ ดังนั้นเราจะเห็นในคำประกาศร้อง เราจะได้ยินแต่เราควรจะตระหนักตามไปด้วยขณะที่มุอัซซินประกาศ ฮัยยะอะลัลฟะลาห์ เสียงเรียกจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บ่าวข้า มาเถิดมารับชัยชนะที่ข้าเตรียมไว้ให้ เราตอบรับไหม สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสงค์ที่จะหยิบยื่นให้เรา เราเห็นในสังคมเนี่ยคนบางคนเวลาที่นายเรียกเนี่ย เขารีบกระโดดลุกขึ้นยืนปรากฏตัวต่อหน้านายมือกุมวางขาอย่างสงบเสงี่ยมเลย ทั้งที่จะได้อะไรเป็นการตอบแทนก็ต้องลุ้นกันอยู่ แต่นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกเรา และประกันว่าสิ่งที่เราจะได้คือฟาลาห์ คือชัยชนะคือความสุขที่แท้จริง คือความโชติช่วงชัชวาลแห่งชีวิต ใครจะสัตย์จริงเท่าอัลลอฮ์ ฮุวะอัศดะกุลกออิลีน ใครที่จะเอาฟาบิอะฮดิฮิมินฮู ใครที่จะรักษาสัญญา แน่วแน่ไปกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องต้องเชื่อในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันจะให้กับเรา ตอบรับเถิดพี่น้องเสียงเรียกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บ่าวที่หัวใจผูกพันต่อพระองค์เนี่ย ทันทีที่ได้ยินเสียงอาซานเขาจะละวางทุกสิ่งทุกอย่าง ชำระร่างกาย เตรียมใจ และขจัดทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกรอะกรังอยู่วางกองไว้ข้างหลัง บัดนี้ภารกิจแห่งชีวิตกำลังจะ ดำเนินขึ้น ขอให้เราเป็นหนึ่งจากบุคคลที่ ดำรงละหมาดตามพระบัญชาใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่แน่หรอก ความทุกข์ที่มันทับถมลงในจิตใจของเรา ความเศร้าหมองความอัตคัดต่างๆนานา มันอาจจะกระเทาะล่อน หลุดไป เพียงคำว่าอัลลอฮุอักบัรรำพันออกมาจากสองริมฝีปากของเรา แต่มันต้องด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นต่อองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เชื่อได้เลยว่าความทุกข์เศร้าทั้งหลายจะมาลายไปสิ้น นี่เป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ประสงค์ที่จะ ชำระเรา ขัดเกลาเรา พระองค์ประสงค์ที่จะหยิบยื่น สิ่งดีให้แก่เราทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ นัสอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บิอิซซะติฮิวะอะซะมะติฮิวะญะลาลิฮิวะกะมาลิฮิ อันยุอีนะนาอันนุอัดดีฮาซัลฮักอัลอะซีมอะลาอะตัมมิลวุญูฮ วะอักมัลิฮา البر لا يبلى والإثم لا ينسى والديان لا يموت فكن كما شئت كما تدين تدان ความดีไม่มีวันสิ้นสูญ ความชั่วจะไม่ถูกเพิกเฉย พระผู้ทรงอำนาจแห่งการตอบแทนทรงเป็นนิรันดร์ จงทำเถิดอย่างที่ท่านปรารถนา กรรมใดอันท่านก่อผลแห่งกรรมนั้นย่อมตกเป็นของท่านแต่เพียงผู้เดียว أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.